สี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็พ้อกันยามค่ำคือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงครึ่งครับ
จ้ะ
ช่วงนี้ก็สิพ้อกันในตอนค่ำ
แม่น ก็สิพ้อกันแต่
ตอนค่ำๆแม่น
ยาม ยาม อั่น กลางคืนเนาะกลางวันก็สิเป็น ยังเฮ็ดงานป้ายเหล็กกับป้ายไม้จ้ะ ก็เลย
ช่วงนี้
พยายามมาถ่ายคลิปตอนกลางคืน บ่อยากจากพี่น้องแบบห่างไปเหิงอะนะจ้ะ ก็สิ
ห่างไปมื้อสองมื้อจั่งลงเทื่อนึงครับ
แม่น
บ่มีเวลาครับว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นงานเร่งเข้ามาครับ
จ้ะ จ้ะ
งานก็มาในช่วงเดือนสุดท้ายของปีเนาะสามียายเราไม่เคยเจอแบบนี้นะ
แม่น จ้ะ
ปีที่แล้วไม่เจอแบบนี้นะครับ
มันทยอยเนาะ ปีที่แล้วทยอยมา
ใช่ทยอยมา
อันนี้คือมาอัดกันสุดท้าย เดือนสุดท้ายปีของปีเลย
ใช่
ทั้งเหล็กทั้งไม้เนาะ ไม้เป็นปีแรกหรือเปล่าที่คุณทำ
ใช่ ใช่ไม้เป็นปีแรก
โอ้ แต่ก็ปังเนาะคุณ
อืมเอาไปโดนอะไรนี่โดนกัดเหรอ
มามา ไม่รู้ นั่งลงจ้ะ ฮุนเซน
ตรงนี้ก็กำลังพยายามเคลียร์ป้ายออกให้หมดก่อนครับผมป้ายไม้ก็เหลืออีกสองป้ายเนาะที่ยังไม่แกะไอ้ที่ยังแกะไม่เสร็จครับผมก็อยู่ในขั้นตอนของการลงสีแล้วก็เคลือบแลกเกอร์น่าจะเตรียมส่งลูกค้าประมาณวันที่ยี่สิบครับลูกค้าสั่งว่าขอก่อนสิ้นปีนะเป็นป้ายป้ายไม้มงคลแล้วก็ป้ายไม้บ้านเลขที่นะครับส่งจากไปสั่งจากอะไรนะ
ฮุนเซน จ้ะ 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 สมุทรปราการ
สมุทรปราการเนาะนี่ซึ่งคุณอลิสาก็เป็นคนระบายสีเนาะ
จ้ะ
ทาสีพวกแกะสลักนั่นก็เป็นหน้าที่ของบ่าวแมนนะครับเพราะว่ามันเป็นงานละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นงานช่างด้วยเนาะใช้เครื่องมืออาจจะไม่สะดวกลูกสามียายสะดวกเรื่องระบายสีอันนี้หน่อยจับนิดหน่อยได้อยู่นะครับก็ป้ายเหลือเยอะครับที่ลูกค้าไม่มาเอาครับตั้งแต่ต้นปีเลยบางป้ายก็เกือบปีแล้วนะครับ
จ้ะ
เปิด <laughs> ไม่มาเอาสักทีเนาะเราก็เร่งให้
จ้ะ
ตอนมาหาเราแบบว่าเร่งหน่อยนะช่างเร่งหน่อยนะเราก็ทำให้ไม่เกินสองวัน
จ้ะ
สุดท้ายครึ่งปีไม่มาเอาครับ <laughs> ก็ปล่อยไว้นั่นแหละเป็นเงินเก็บเนาะ
จ้ะ
ป้ายเหลือสามสี่ป้ายเยอะครับผมแล้วก็อะไรอีกอะเป็นงานเหล็กเนาะสิบแปดงานรวดครั้งเดียวครับรับก่อนปีใหม่เหมือนกันทีเนี้ยโอ้โหเป็นงานเป็นป้ายไม้อะไรนะเป็นเอ้ยเป็นป้ายเหล็กกรมที่ดินเป็นป้ายเล็กครับแต่ก่อนมันเป็นป้ายใหญ่เนาะป้ายใหญ่ก็ยังไม่ถึงเวลามานะครับเวลาน่าจะประมาณกุมภามีนาอะไรประมาณนั้นครับมาอันนั้นมาก็ล็อตใหญ่เหมือนกันนะครั้งละห้าถึงสิบป้ายแล้วลูกสามียาย
จ้ะ
เออมาเร่งเอาช่วงสงกรานต์ บางครั้งก็ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์ครับเร่งงานให้เขา แต่ปีนี้มาเร็วหน่อย เป็นป้ายเล็ก ป้ายเล็กก็ทำง่ายครับทำง่าย ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเหมือนป้ายใหญ่เนาะป้ายใหญ่จะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะ ตัดสติกเกอร์แล้วก็ติดครับใช้เวลา แต่ก็คุ้มกับราคาอยู่เขานึกจ้างอยู่เนาะ ลูกสาวแม่ยายก็ เหมือนเดิมครับเป็นผู้ช่วย ทาสีจับยกอะไรประมาณนั้น ส่วนเชื่อมออก ขัดเจียก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับผมช่วยกันเนาะช่วงนี้ก็
จ้ะ
ถ้าไม่มีคุณลูกสาวแม่ยายเนี่ยก็ทำคนเดียวก็ลำบากอยู่ก็ต้องหาตัวช่วยนะครับ อืมแมน สำยายดีกับไม่มีเจ้าเนาะ
แถมลูกสาวแม่ยาย หลังปีใหม่รับจ็อบอีกได้คุณแมน ไปเฝ้าร้านค้าให้พี่ชายอีกได้วันนี้เพิ่นจะกลับชุมพร
อ่า นั่นไง โอ้
ประมาณสิบวันเอ้าต้องเอาได้
อืมต้องเอา
อันนี้ก็เป็นเงินสดแบ่งกันเดี๋ยวลูกสาวแม่ยายก็จะไปเฝ้าร้านให้พี่
อ่า
คุณแมนก็ทำงานที่รับมาเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆทำรอ
ตรงนี้ก็จะห่างหายไปหน่อยเนาะ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งลงครั้งหนึ่ง ประมาณนั้นครับผม
พยายามไม่ให้ ทิ้งห่างนานเนาะก็ลูกสาวแม่ยายกับคุณแมนก็คิดถึงพี่น้องอยู่เหมือนกันจ้าพี่น้อง
อืม อืม ก็อยากมาอยู่อยากมาทำแบบนี้อยู่แต่
จ้า
ยังว่าไม่มีเวลาเนี่ยก็จะเจอในช่วงเย็นก็น่าจะได้อยู่หลังจากนี้ไปปีใหม่นะก็น่าจะได้อยู่ครับในช่วงเย็นนะช่วงเช้าก็ทำงานของเรา
ปะ
แล้วก็งานใหญ่อีกลูกสาวใหญ่ยังไม่จบเลย
น่ะยังมีงานใหญ่อีก
รับงานของพี่ชายครับเป็นงานต่อเติมโครงหลังคานะครับสามหลังนะ
อ๋อลืมลืมเลยได้นี่
สามหลังลูกสาวใหญ่อันนั้นคืองานใหญ่แบบครึ่งปีก็ไม่เสร็จนะผมว่านะ
สองคนอีกจ้ะรื้อหลังคาบ้านทีนี้โอ้ย
เออ รื้อหลังคาบ้านเพราะว่าหลังคาบ้านมันโยดมันตกท้องช้างครับมันแอ่นก็เลยต้องรื้อขึ้นเป็นทำโครงถักใหม่ครับผมอันนั้นก็ไม่ทำก็ไม่ได้ครับพี่ชายนะวาน ก็ช่วยๆกันไปครับผมก็ดีแต่พี่ชายไม่เร่งเนาะทำไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
จ้ะ เพื่อนบอกให้ทำไปเรื่อยๆ
อืมอันนี้ก็เป็นเงินเหมือนกันนะครับผมก็
ปะคุณบอกกับพี่น้องยาวแล้วเพื่อนกสิว่าจักเว้ายัง
เออยาวเลย มาลักไล่อยู่บ่วันนี้เราก็จะมานอนกลางเต็นท์นะครับวันนี้เพราะว่ารถนอนเราลงมา
แมน จ้า
สงสารรถลูกสาวแม่ยายรถก็ออดออดแอดออดแอดเหมือนขี่เกวียนอ่ะ
<laughs>
เออไม่รู้ว่าเสียงลูกปืนหรือว่าสายพานไม่รู้
จ้า
ยังไม่ตรวจเช็คเลย
หาเงินนี่แหละจ้าแล้วก็จะเอาไปเช็คสภาพก่อนว่าเพื่อนห้อง
อืม อืม
ตรงไหน
จุดไหนเนาะ
จ้า
เหมือนเดิมครับปีนี้เราก็จะ ลงมาเข้าดาวกันตรงนี้นะครับเพราะว่า นัดกับทีมงานไว้แล้วครับคุณอันครับสาวผู้พานเพิ่นจะมา
แต่ถ้าไม่เปลี่ยนแผนเนาะ
อืมเพิ่นก็งานเยอะเหมือนกันของเพิ่นก็ได้
เพื่อนก็รับเงินสดเพื่อนก็
อืม
รับไปขายของช่วยพี่สาวแต่ว่าของเพื่อนจะเป็นเดินงานต่างจังหวัด
อืม ครับ
ก็เลยว่าอ่ะโอเค ไปรับเงินของใครของเราก่อนแล้วค่อยกลับมาเจอกันจ้ะ
อืม
ไปหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวยังไม่จบสิ
<laughs>
คอยขึ้นธรรมะแล้วก็แบกลงได้ทีเนี้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เนาะก็เรามาบอกนะบางที พี่ๆถามมาว่าคุณแมนหายไปไหนหลายวันประมาณนั้นก็
จ้ะ
ยังว่านะครับเหตุผลเนาะ ก็มานอนนาวันนี้ก็กางเต็นท์นอนนาเอาบรรยากาศครับตอนเช้าก็เก็บเต็นท์แล้วก็ขึ้นไปทำงานสู้งานเหมือนเดิมนะครับเป็นงานป้ายกับงาน
จ้ะ
ไม้เหมือนเดิม เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น
จ้ะ รอบล็อกตัวหนังสือเนาะ
อืม
แล้วก็เสร็จ สำหรับงานเหล็กจ้ะ
งานเหล็ก
แต่งานไม้อีกหนึ่ง
หนึ่ง
สองเลย
สอง
หนึ่งแผ่นแต่ว่าสองด้านไง
อ่า
ก็เท่ากับสองปะว่าวลายแล้วคุณแม่น
อ่า เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ก่อนเนาะฮะทำเลกางเต็นท์ก่อน เอาตรงไหนลูกสามียาย
หม่องคุณอันนี่ละ
ตรงนี้เหรอ เออ มองพุทธอันนี่บ่
เป็นหม่องนอนของเพิ่นพ่อไผ่พ่อมันล่ะ
จองไว้แล้วบ่นี้
จะรูปลงล่ะ
บ่าวอันเพิ่นมาทำไว้ครับครั้งก่อน มานอนยาม เอาเอากลาง หมองเพิ่นนี่แหละเนาะ
หม่องนี่ละ
อย่างนะลูกสามียาย ขยะไหม
บัก วุ้นเส้น มาลูกสาวแม่ยายเก็บดีกว่า
เก็บขยะบ่
เครื่องตาแล้ว บ่ไหว
มื้อนี้เฮาบ่ได้เอาสาดมาแม่นบ่ บ่ต้องมีสาดเนาะ
แม่นบ่เธอ
จากเบื้องก้อน
ไม่มีก็ได้ มันอยู่ตรงนู้นไง
อ๋อ
เราเอาไปทำห้องน้ำไง
<laughs> เอา กางง่ายเก็บเร็วครับเต็นท์
หันไปทางไหนล่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ตัวหนังสือจีนอยู่ทางนี้
นี่เหรอ ถึงออกสิ
ใช่ เราต้องไปทางไหนวะ
เนี่ยหันมาทางนี้ก็ได้นี่นี่ เออนี่ โอ้พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีลูกสามยาย
ทางนี้บ่ งามๆเลยบ่
มุมนี้เนาะ
จ้า
นี่เรียบร้อยครับ เต็นท์เฮา ลูกสมัยยายปักมุดอยู่บ่
ปักจ้า บ่ปักบ่ได้ได
ลม บ่มีลมนะข่อยเว้า
บ่ค่อยบ่เชื่อเจ้า เพื่อความชัวร์ปักดีกว่าค่ะ
มุมในมุมเหมาะขนาดเนาะผู้ด่านเฮ็ดให้งุ้มขนาดแล้ววะ
เพิ่นจองแล้วดิ
ตอนแรกค่อยเอาท็อปเปอร์ลงมาปูเนาะ
จ้า
นี่ครับ ได้แล้วกางเต็นท์เรา
โอ้
โอ้พระอาทิตย์งามขนาดลูกสมัยยาย
อ่านพาพี่น้องเบิ่งละแหม
เอาเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันตอนแลงเนาะ กับบรรยากาศตอนแลง มื้อนี้มีเมนูบ่ลูกสามียาย
น่าสิเด็ด
เด็ดอยู่บ่
บ่บ่บ่เด็ดละ
บ่เด็ดปานใดเนาะ
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา อ่ะโอเคครับพี่น้องไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินครับผม
หลังจากที่เฮากางเต็นท์ไว้แล้วมื้อหัวค่ำเนาะ แล้วก็บัดนี้เฮาก็เมืออาบน้ำอาบในเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ลงมากางที่นอนจ้ะ แล้วก็สิจัดเมนูเด็ด เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายสิไปเอาที่นอนลงมากางอยู่นี่จ้า ป๊าด มีแต่ขี้ฝุ่น ไงง่อง นี่เฮาก็สิเอาที่นอนนี่ลงไป แล้วก็ผ้าห่มนี่ บ่หนาวมื้อนี้ พอดีจ้ะ อากาศพอดี นี่ที่นอนเฮาก็สิเป็นขนาดหกฟุต สามารถเข้าเต็นท์เราได้ เต็นท์เราก็นอนได้ สามถึงสี่ คนจ้ะ นี่ขนาดนี้ยังไม่เต็มเลยเนี่ย มันต้องกี่ฟุตถึงจะเต็มเต็นท์พอดี โอ้ กว้างขวางจ้า เก่าไปนิดนึงอันนี้ เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายไปเอาผ้าห่มก่อน นี่จ้า มื้อนี้เฮาห่มผืนนี้ก็ได้ บ่หนาวพอดี เดี๋ยวลูกสาวแม่ยายขึ้นไปเอาหมอนอยู่เถียงจ้า คนละใบก็เรียบร้อยแล้ว กับผ้าอีกผืนหนึ่งให้คุณแม่ เดี๋ยวสิญาดกันจ้า เรียบร้อยจ้า มา คันคายรีสอร์ทเปิดให้บริการจ้า อันนี้ก็สิเป็นผ้าสมัยก่อน เขาเรียกผ้าหยัง ผ้านวม อ้าว คือมีหางงูซะบัดนี้พี่น้อง แม่นบ่ พี่น้องว่าหางงูอยู่บ่ คาบมันน่ะ ห้อย เพิ่งกางได้นี่ โอ้ย ดีจะมีไฟนี่ นี่มีที่ให้คล้องไฟห้อยไฟด้วยจ้า เห็นหุ่งแน่จ้ะ คันบ่เอามาเปิดนี่บ่ฮู้ได้นี่ สะบัดก่อนสิเอาเข้ามาก็แม่โตจ้ะ เกือบตำแล้วก็ได้เมือเลยบ่ได้อยู่เลยคันคายรีสอร์ทนี่ ไปจ้า บัดนี้ออกไปเบิ่งคุณแม่นจ้า เห็นเพิ่นดังไฟอยู่ทางพู้น ไปเบิ่งว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดเมนูหยังกินจ้า ป๊าด คุณแม่น เจ้าดังไฟปานเจ้าสิจูดต่อเฟืองเนาะ
หืม
เจ้าดังหยังสุดใหญ่ เจ้าคือบ่เอาสุดน้อย
มันลุกซื่อๆ
พู้ เบิ่งผัดใช้เมนู
เดี๋ยวมันก็ยุบลง ฮะ
ใช้เมนูเจ้า
เมนูเราเหรอ นี่ไง เหมือนเดิมนั่นแหละ ง่ายๆ
อะไรเหมือนเดิม
เอามันไง
โอ้
พี่เป็นคนเอามันนะเนี่ย
สีผีเหลอ
ไม่รู้
อ้าว
น่าจะเป็นสีเหลืองกับม่วงนะ ต้องดูก่อนแม่ค้าบอกว่าเหลืองกับม่วง เออแล้วก็มีส้ม
อ๋อ แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ เมนูเด็ดของผมตัวนี้โปรตีน
แม่นหยัง
ปีกไก่ นี่ ปีกไก่จะเอามาย่าง
ป๊าด เสพมาอย่างดี
นี่
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
้อุ๊ย
เกือบไม่ได้กิน
นั่น เยอะโซ่ผัดเกือบหล่นเนาะ
นี่ สี่ปีก
สิบบาท
สิบบาทจ้า วันนี้เอามาหกไม้พอ ซื้อมาสี่สิบห้าบาท แบ่งที่บ้านด้วยครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ลูกสาวแม่ยายจะทอดแล้วก็
อันนี้
โรยผงเขย่าให้เด็กๆกิน
โอเค อันนี้เหลือไหมเหลือ
จ้า
นะเดี๋ยวเราทำเมนูเด็ดก่อนครับกางเสร็จแล้วเหรอที่นอน
เสร็จแล้วจ้า พร้อมนอนได้เลยจ้ะ
นอนได้กี่คน
ห้าคนก็ได้
ห้าคนเหรอแต่
สี่คนก็ได้
แต่ตัวเล็กเนาะ
สามคนก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเรารอไฟติดก่อน เป็นถ่านก่อน แล้วค่อยจัดเมนู
จ้า
เมนูง่ายๆ เผามัน
จ้า
ปิ้งไก่ แซ่บๆน้ำกัน
สุกหรือยังคุณแม่น เมนูเด็ดปีกเจ้า
เด็ดปีก ยั่งจ้ามื้อนี้วันพฤหัส ยังไม่สุกจ้า
บ่แม่นสุกแล้วบ่ปลายกิดนี่
หิวแล้วเหรอ
ให้ซิมเบิ่งแหน่
เดี๋ยว
คันเจ้ามักแซ่บก็สิได้เฮ็ดขายอะนะ
หืมไผสิซื้อบ่แซ่บได้บ่คือก้อยเนื้อได้แซ่บ
<laughs> พู้น เจ้าเฮ็ดแซ่บว่าติก้อยเนื้อ
โอ้แซ่บหมดแล้วมันกะสิสุกแล้วลูกสาวแม่ยาย
เอาขยับเข้าไปอีกก็ได้ตัวหนึ่ง
บ่ต้องซิมบ่
จ้า สีม่วง มันมีลูกสาวแม่ยายเห็น สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีขาว สามสีเลย
อืม หยิบมารวมๆกันเหรอ
แม่น เพิ่นเจอดีได้ เพิ่นคะกันได้ เพิ่นเว้า
อ๋อ
บางอัน บางร้านผัดมีได้เดะ ซื้อสีเลอก็คือเอาสีนั้น
แต่เสียดายนะตอนที่เราปลูกนะไม่ได้ขายปลูกแต่พอกินให้วัวกิน <laughs> เดี๋ยวรอน้ำก่อนระบบน้ำมาจัดเต็มแน่นอน
บ่ แต่ แต่ถ้าเป็นปุแบบ ไม่สนใจนี่มันหมักได้ดีแท้ใดเธอ
แมน
ปุทิ้งๆขว้างๆอะนะ
ไม่ได้เนาะ
อันนี้เอาแบบเฮาดูแลพี่เหลอ แถวสูบน้ำ แถวอันเสิร์ฟปุ๋ย เสิร์ฟพี่เหลอ มีได้
ไม่ได้ผลผลิตบ่
แม่น ต้องปล่อยแบบละเลยไม่ใส่ใจนะ
ก็บ่ได้แหละเนาะ
มันผัดงามแบบนะฮะ
แม่ คือผักหอมมาบ่
จ้า อยากสุกแล้วมั้งนะ
รถก็เที่ยวแท้
ใครแต่เพิ่นขี่ค่อยๆ
เพิ่นรดน้ำอยู่
เก็บอันนี้ให้พี่น้องลักไลก่อนนะ เม็ดทานตะวัน
สำหรับค่ำคืนนี้ก็เมนูเฮาก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเป็นย่างปีกไก่แล้วก็ย่างมันกินแล้วก็เข้านอนครับบ่มีหยังหลายคือสิว่ามาบอกข่าวพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องเพิ่นเป็นห่วงถามหาว่าไง
เฮียไปไส
เฮ้ยไปไส
เศร้าละบ่
เออ
ท้อละบ่
บ่ได้ไปไสครับก็ยังว่าหั่นล่ะเนาะเอ้า
บ่ท้อจ้า ส่ำนี้บ่ท้อ
บ่ถอยเด้อ
มีเวลาก็เฮ็ดให้เบิ่งคือเก่า
เอ้าลูกสามียายชิม
ร้อนบ่ ลูกสาวยายชิมให้เบิ่งก่อน
เป็นจั่งใด
ร้อน
ห้ามมักได้การบ่
บ่
บ่แซ่บโอ้
<laughs> บ่เหลือ แซ่บคือเก่า
เอากินบ่หลายมื้อนี้เอาหาไม้พอกินแล้วก็นอนบ่ต้องเฮ็ดเวียกบ่ต้องกินหลายสวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
เป็นไงทุกท่านแม่ยายกลางคืนหลับฝันดีไหม
หนาวเลยคุณแม่น
หนาวแต่ค่อยได้พอดีเลย
ดึกมาผัดหนาว ผ้าเจ้าอุ่นมั้ง
หนาว คืนเดียวเอาอยู่นะผมเมื่อคืน
ข้อยละนอนซ่างอยู่ อี้ไปอี้มาอยู่ ผัดคันซูนเต้นผัดเย็น
โอ้เมื่อเช้านี้น้ำหมอกลงสามยายลุกขึ้นมาเปียกหมดเลยใส่เรา
โอ้ย ข้อยลุกตอนตีสามตีสี่
ลุกมาอย่างตีสามตีสี่
เอ้า ปวดเยี่ยวเนาะ ข้อยก็มา เจ้าผัดบ่ลุกเป็นหมู่ข้อย
โอ้ยเพิ่นสิลุกเวลานอนน่ะเบิ่นตีสามตีสี่
พอปานอันเอาน้ำมาพรมอะนะคุณแม่น
อ๋อ
เปียกรองเท้านี่ก็โอ๊ย ข้อยก็ลุกมาข้อยก็เหลียวซ้ายเหลียวขวา ลุกมาผู้เดียว
แต่ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยโอ้คักบรรยากาศอุสมยายหมอกลง เห็นบ่หมอกบ่เห็นบ่ตื่น
บ่แต่ตอนข้อยตื่นขึ้นมา มันก็มีอยู่เดะ มันยังแบบมันอยากแจ้งๆอะนะ
อืม
มันบ่แม่นเดือนมืดอะนะ แต่ก็เห็นแบบเป็นสายอยู่ แต่ข้อยก็ฟ้าวเดะ ข้อยบ่ได้มาชมวิวอยู่เดะ บ่มีไผอะนะเหลียวเบิ่งอ้อมแบบมีแต่เจ้าของ
หนาวบ่ เอาสูตรไหนลูกสาวแม่ยาย
สูตรนี้แหล้ว
หมุนเหรอ เมื่อคืนก็ลูกสาวแม่ยายนอนประมาณสี่ทุ่มเนาะใช่ไหม ผมเกือบเที่ยงคืนครับ นั่งดูบอล บอลก็ไม่เป็นใจ ให้
ว่าสิบ่หลับ
ปิ้งไก่ไม่หมดก็เลยนั่งกินปิ้งไก่จนหมด
ว่าสิบ่หลับ ผัด คำข้อยบ่ได้กินกาแฟนำเจ้าเด้เมื่อวานนี้
อ๋อ
ข้อยก็เลยหลับเร็ว คันกินกาแฟนี่หาบ่หลับบ่นอน
ผมต้องได้กินนะ กลับขึ้นไปก็ต้องสู้งานใหม่เนี่ย สู้งานอีก
นี่จ้านำเสนอ ทู in วัน เหมือนเดิม หอมอร่อยเหมือนขนมโกบิโก้จ้า นี้สูตรต้มน้ำร้อนแล้วก็ตักใส่แก้วชงได้เลยจ้า ส่วนสูตรนี้สำหรับคนไม่มี เขาเรียกอะไรเธอ เครื่องบด
เออนี่แหละเครื่องบด
เขาไม่ คนไม่มีเครื่องบดจ้ะ
แบบพกพา
แต่ว่าก็ต้องมีเครื่องดริปอยู่ดี เขาบดมาให้เรียบร้อย มีส่วนผสมของแอลมอนด์ คาราเมล ช็อกโกแลต หอมแบบ
อืม
ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบสดๆเนาะ ก็สามารถกินตัวนี้ได้จ้ะ
แบบนุ่มๆกลิ่นนุ่มๆ รสชาตินุ่มๆเออ
กินง่าย หอมอร่อยจ้ะ อันนี้ก็
ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับ
จ้า
ส่วนซองแดงก็ สองร้อย บาท ดิปเปอร์แล้วก็ชุดละ สามร้อย ครับ แถมแก้วนี้ให้ด้วย แล้วก็มีจอกกีลอยด้วย
มีหวดน้อย
อ่ะ แล้วก็มีกระดาษแถมไปด้วย สิบ ใบนะ สิบ แผ่นนี่ กระดาษกรอง เนี่ย โปรโมชั่นก่อนปีใหม่
เอาคันแม่นว่าพี่น้องสั่งอันนี้กะสิบ่ได้เด้จ้ะ มันยังเป็นกระบังไม้ไผ่อยู่ตั้งเรียงใส่ลายอยู่จ้ะ
<laughs> ยังบ่ได้เฮ็ด ไม่มีเวลาครับ
จ้า
เอ้า เช้านี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง
จ้า
กินกาแฟแล้วก็กลับบ้าน ขึ้นไปสู่งานต่อครับ เคลียร์งานให้แล้ว จักโมงแล้วสามยาย
สามโมง
สามโมงเช้า
จ้า ตื่นสายเพราะว่าเราตื่นประมาณตีสี่
ป๊าด
ก็เลยกลับเราไปแล้วมันนอนอีก มันก็เลยเฮ็ดให้นอนยาวนะ หอมมากเลย
แห้งแล้ว
เก็บผู้เดียวบ่คุณแม่น
เก็บผู้เดียวก็ได้
อ๋อ โอเคจ้ะ แล้วจังพับอันนั้นซะ เฮ้ยคุณแม่น ลูกสาวแม่ยายปักขาไว้อยู่ได
เอาคุณพ่อมาจากบุปิว
เฮ้ย มันละตึงแท้
บ่กลางมาอีกบ่
บ่ย่านอัน
มาลี่
อีมาลี่เข้าไปนอนท่า
อีมาลี่กับบัก หุ้นเส้น โอ้เป็นจังไดแล้วเนาะพี่น้องทั้ง ชายแดน นะต้องซอยกันหรือสามยาย
ห่าน
บ่ได้
ได้ซอยละติ
เออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปลงมานอนนาแล้วก็ตอบข้อสงสัยสำหรับพี่น้องหลายๆคนถามมาว่า ช่วงนี้ บ่าวแม่นกับ น้องอลิสา หายไปไสครับก็คือว่าล่ะเนาะ เฮ็ดงานเสริมครับพี่น้องก็เลยบ่ค่อยเฮ็ดคลิป เดี๋ยวไว้พบพ้อกันใหม่ งานเฮาเสร็จ ก็สิพยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
จ้า
เอาก็จังใดก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจครับที่ส่งมาให้เนาะ ก่อนจากกันก็ ผมกับกับลุงสามยายก็ขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องอยู่ชายแดนครับผมที่ต่อสู้เพื่ออธิปไตยของเราเนาะ
จ้า
สู้ๆครับเอาขึ้นมาให้ได้ครับแผ่นดินเฮาเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนครับเอา สุขสบายดีสุขุสุขคนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ